ช่วงผลิดอกออกผล หลังจากที่ได้ฟังพี่จิ๋วบอกถึงวิธีการช่วยคนจมน้ำแบบมีอุปกรณ์แล้วสองพิธีกรของเราก็ได้ถ่ายคลิปความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากพี่ปลูกปัญญาในเว็บไซต์ trueplookpanya dot com อีกด้วยล่ะครับแม่ทำดีแบบนี้น่ารักจริงๆ
โอเคค่ะ งั้นก่อนที่พี่หมีจะอธิบายนะคะ พี่กีขาบูมขออัดวิดีโอคลิปค่ะ
ครับผม
ลงไปโพสต์ในเว็บไซต์ของ trueplookpanya dot com ด้วยค่ะ จะได้แบบว่าได้เผยแพร่ให้กับน้องๆ หลายๆคนที่แบบว่า เอ๊ะ เผื่อมีเพื่อนจมน้ำแล้วได้ช่วยเหลือได้ถูกวิธี
ช่วยเหลือถูก
ดีครับดีครับ
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ครับผม
ช่วยด้วยมีคนตกน้ำไม่ต้องตกใจเรามาช่วยแล้ว จับขวดเราไว้ จับขวดเราไว้ จับขวดเราไว้
ครับเนี่ยเราจะโยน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 อุปกรณ์ให้เขาจับนะครับ
ครับ
แล้วเขาจะ อ่า control ให้เขาค่อยๆเข้ามาขอบสระ
การที่เราจะช่วยคนจมน้ำคนที่จะช่วยต้องมีสติด้วยนะครับอันดับแรกควรร้องเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วยจากนั้นให้โยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้อย่างที่พี่จิ๋วบอกเอาไว้ละครับเช่นขวดน้ำพลาสติกหรือว่าแกลลอนแล้วจึงตะโกนบอกให้เขาเตะเท้าเข้ามาหรือช่วยโดยการยื่นไม้ยาวหรือกิ่งไม้ยาวๆให้จับแล้วค่อยๆดึงเขาเข้าฝั่งแต่ทุกขั้นตอนต้องทำด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ
ครับ
แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงต้องถามว่าขึ้นเองได้ไหมอะคะ
การช่วยการช่วยเนี่ยจะจบด้วยการ ถามเขาว่าเขาขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นไม่ได้เราต้อง control เขาขึ้นมาอีก
ครับ
ช่วยเขาขึ้นมาไม่งั้นเขาก็ตกลงไปอีก
อืม
นะครับ
อ๋อ
การที่เราพูดตลอดเหมือนเป็นการเรียกสติเขา
ให้กำลังใจครับ
ใช่ แล้วก็ให้เขาแบบไม่ตื่นเต้นจนเกินไป
ครับ
ให้เขารู้ตัวว่าเขากำลังต้องทำอะไรเพราะบางทีคิดไม่ออก
ครับ ครับ
เกาะไอ้นี่ถูกแล้ว แล้วเราจะไปทางไหน
ครับใช่ครับใช่ครับเราต้อง
ใช่ไหมฮะ
control เขาหรือบอกเขาตลอดเวลา
ครับ
นะครับเขาจะได้มีกำลังใจครับ
โอเคค่ะ คัดค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ
สุดยอด
เอาลงไปโพสต์เดี๋ยวต้องไปตัดต่อหน่อยนะคะ พอดีว่า เก็บ
หล่อไหมหล่อไหม
อาวุธค่ะอาวุธ
<laughs> เก็บอาวุธก่อน
หรอ
ได้ เดี๋ยวเอาไปลงเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม นะครับเพื่อ
ค่ะ
ครับ
เผยแพร่ความรู้อันนี้ให้กับคนทั่วไปได้รู้ว่าการช่วยชีวิตคนอย่างถูกวิธี รวมถึงการเอาชีวิตรอดในน้ำเนี่ยทำยังไงบ้าง
ใช่ครับดี
ค่ะ
ครับผม
มากเลยครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูหมีและขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับที่ทำให้เรามีคลิปดีๆแบบนี้แบ่งปันลงในเว็บไซต์ trueplookpanya dot com และแน่นอนว่าจะต้องเป็นประโยชน์กับอีกหลายต่อหลายคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ในเว็บไซต์ trueplookpanya dot com อย่างแน่นอน
ครับพี่จิ๋วครับผมอยากทราบนิดนึงว่าอย่างหลักสูตรเนี่ยที่คิดขึ้นมานะครับพี่จิ๋วแบบว่าคิดอะไรอยู่ทำไมถึงคิดว่าหลักสูตรนี้สำคัญต่อเยาวชนไทย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะจากเมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วเราก็รู้แล้วว่า
ครับ อืม
เออ จริง ๆ แล้วเนี่ยวิธีการช่วยเหลือแม้กระทั่งช่วยเหลือตัวเองหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเองจริงๆเขามองแล้วว่าเออเรามีวัคซีนป้องกันโรคเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะแล้วถามว่าเขาได้รับวัคซีนครบนะคะแต่เขาต้องมาเสียชีวิตด้วยการจมน้ำซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเอ๊ะทำยังไงดีเนาะอะไรเงี้ยถึงจะช่วยเขาได้น่าจะมีวัคซีนตัวหนึ่งนะที่มาช่วยเขานะคะ
ค่ะ
อืม
ทางทางสำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคเองเนี่ยก็มองเห็นแล้วว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันมีอันนึงนะการเอาชีวิตรอดในน้ำหรือว่าในต่างประเทศก็มีนะคะว่าเด็กต้องเรียนการเอาชีวิตรอดในน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าหลักสูตรที่สอนอยู่ผิดนะคะไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นแต่พี่มองว่า
ครับ
ค่ะ
อย่างที่พี่บอกก็คือ
อันนี้จำเป็นยิ่งกว่า
อืมเป็นเป็นพื้นฐาน
พื้นฐานถูกค่ะ
ก่อนที่จะไปว่ายน้ำสวยว่ายน้ำเก่งก็ขอให้เรียนรู้พื้นฐานการเอาชีวิตรอดในน้ำได้ก่อน
ใช่ใช่ นะ คุณบุ๋มคุณเกียร์จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเด็กตามแถวชนบทตามแถวชานเมือง
ครับ
ใช่จะทำยังไง
ซึ่งจมน้ำเสียชีวิตเยอะเขาไม่มีสระว่ายน้ำอ่ะ
ค่ะ
จังหวัดหนึ่งมีสระว่ายน้ำอยู่แค่แรงเดียวจะ
อืม ที่เดียว
ที่เดียว
ทำอย่างไรนะคะเรามีการเรียนการสอนในลักษณะนี้ตามพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลโดยใช้สระว่ายน้ำเคลื่อนที่นะคะ
ครับ โอ้โห
มีสระว่าย คือคือ คือเป็นยังไงคะ คือไปขุดหลุมที่นู่น หรือว่าเป็นเป่าลมแล้วเทน้ำ
หรือว่าเป็นบ่อยางบ่อยางบ่อยาง
เออ
มีหลายๆแบบมาก
มีหลายๆ แบบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะมีแม้กระทั่งการใช้บ่อปลาบ่อปลาที่บ่อเลี้ยงปลาขนาดประมาณห้าเมตร
สีฟ้าๆอันใหญ่ๆเหรอคะ
ใช่ค่ะมาประยุกต์ใช้แล้วก็สอนกับเด็กไม่
อ๋อ
ค่ะ
งั้นการทำหลักสูตรตัวนี้มาจะมีข้อจำกัดอยู่แค่เขตเมือง
เขตในเมืองที่
ใช
เขตใน่เมืองที่มีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำ
ใช่
เป็นการแต่การทำเรื่องนี้พี่มองว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้กับ
อืม ครับ
เด็กที่อยู่ห่างไกลซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดแหล่งน้ำพวกนี้เลยอย่างพวกเราใช่
เห็นพี่จิ๋วว่ามีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะมีเว็บไซต์ของทางสำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคนะคะดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยเอ็น ซี ดี ดอท คอม นะคะ
ว่าถ้าสมมติว่าสนใจกันมากๆ นี่เลยค่ะ เขียนจดหมายไปหากระทรวงศึกษาธิการ บอกว่าเอาเข้าหลักสูตรไปเลย
ครับ
คือบุมอันนี้บุมคิดว่ามันสำคัญมากเลยนะ
อ่า
เพราะว่ามันเหมือนกับชีวิตคนคนนึงแล้วเด็กเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอนาคตของชาติเราด้วย
ครับ
ค่ะ
การที่วันหนึ่งสูญ
สูญเสียวันละสี่คน
เสียสี่คน ซึ่งก็สูญเสียอนาคตของชาติถึงสี่คนแล้ว
ครับ
มันก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากมหาศาลเหมือนกันมาก
จะช่วยให้มีผู้สูญเสียน้อยลง
ๆใช่
ค่ะ
แน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม ก็จะมีคลิปวิดีโอการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดในน้ำรวมไป
ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ถึงนะครับการช่วยชีวิตผู้จมน้ำอย่างถูกวิธี
ถูกต้องแล้ว
ก็เข้าไปดูได้เลย
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
แหมวันนี้เรียกว่าได้ความรู้และทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดไปเต็มๆเลยนะครับน้องๆ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ trueplookpanya dotcom ได้เลยนะครับ แต่น้องๆ อย่านำไปฝึกเองเชียวนะครับ ควรจะมีผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
อ่าก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เราก็มาไหว้แล้วก็มาสักการะนะคะ พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยนะคะ รวมไปถึงพระมารดาแห่งการสาธารณสุขไทยค่ะ
ครับผมหรือสมเด็จญาติของปวงชนชาวไทยนั่นเอง
ดีมากเลยนะคะที่พี่จิ๋วสุชาดานะคะเกิดมงคลการเนี่ยได้นำพาพวกเราทั้งหมดเลยนะคะทั้งพี่กีนะคะแล้วก็ทั้งบูมเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงทีมงานแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยที่ได้ไปดูวิธีการช่วยเหลือชีวิตทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราจะจมน้ำนะคะ
ใช่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่จิ๋วมากๆนะครับที่ให้ความรู้รวมถึงได้มาสอนความรู้ให้กับพวกเราด้วยเรื่องของการใช้ชีวิตในน้ำให้ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็การช่วยเหลือผู้อื่นด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าสมมติว่าใครที่มีความรู้อะไร หรือว่าอยากจะแชร์อะไรก็แชร์เข้ามาได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ trueplookpanya dot com นั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันในวันนี้ พี่จิ๋วมีอะไรอยากทิ้งท้ายฝากอะไรไหมคะ
ฝากหน่อยครับ
ค่ะพี่ก็อยากฝากให้ทาง ทรูปลูกปัญญา
ค่ะ
ดอทคอม เนี่ยค่ะเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ที่มองว่าหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้บุคคลที่สนใจนะคะที่มีอยากแบ่งสรรแบ่งปันความรู้ทั้งหลายเนี่ยสามารถผ่านช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
ทรูปลูกปัญญา ดอทคอม ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อย่าลืมนะครับต้นไม้หนึ่งต้นนะครับถ้าพวกเราปลูกเป็นคนละต้นอาจจะดูไม่มีคุณค่าอะไรนะครับแต่ถ้าพวกเรารวมกันปลูกจนกลายเป็นผืนป่านะครับสิ่งนั้นจะมีคุณค่าและไม่สามารถประเมินค่าได้เลยครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะบูมพี่กีแล้วก็พี่จิ๋วของเรานะคะ ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ปลูกจิตใจของเราให้ยังคงงดงามตลอดไป